ผมลองนั้นอยู่ประมาณไปถึงก็บอกเขาเลยว่ามาแล้วนะครับผมมาแล้ว่ามาแล้วแล้วทีนี้แม่งแม่งยังไงร,รู้อ่ะไม่อ่านแชทโทรไปก็ไม่รับแอปต้นตีนเพี้ยน,นี่เป็นเพี้ยอะไรก็ไม่รู้แย่แม่โทรเบอร์จริงไม่ได้ค้องตานจะห่วงทำไมเพี้ยจะเอาไปแทงหวยไอสัตว์แย่แม่เบอร์จริงอ่ะเบอร์จริงของลูก้ามึงให้มาดิไอสัตวรร์กูทำมาหาแดกแย่แม่ สัตว์ถ้าไม่มีพวกกูเหี้ยบริษัทมึงก็อยู่ไม่ได้ไอ้เหี้ยมันเกินไปยันแม่โูกคุยอะไรไม่รับยันแม่กูไม่รู้หรอกว่ามันมันจะดูโทรศัพท์ไม่ดูโทรศัพท์อ่ะไอสัตว์มึงเข้าใจใช่ไหมไอ้เหี้ยแล้วไอ้หน้าหีเนี่ยไอ้ลูกค้าคนนี้ยันแม่ครึ่งยุ่มมองไอสัตว์ห้องตานทำอะไรอยู่บอกผมทํางานอยู่กูต้องรู้ไหมไอ้เหี้ยมึงสั่งของแดกไอ้เหี้ยมึงต้องมีความรับผิดชอบห้องยันแม่ ครึ่งชั่วโมงแลว้วคอนโดมันเก็บตังค่าจอดรถอีกกูส่งหกสิบาทยศแม่รอจากแ้านู้นก็ชั่วโมงหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยมาลอยเหี้ยนี่อีกชั่วโมงครึ่งแล้วเสียแถม,แถมเสียตังค่าจอดรถอีกสามสิบบาทห้องตายยศแม่ค่าย่อค่าค่าเที่ยวมัน63บสาบาทไอ้เหี้ยกูได้เท่าไหร่ไอ้เหี้ยเบ็ดเสร็จแล้วค่าน้ำมันกูอีกกูได้ถึงสิบาทเนี่ยห้องตายยศแม่กูถามึงจริงไว้ไอ้เหี้ยระบบมึงเป็นควเยไอ้เหี้ย ไอส anyway, ัตว์ที่ของขึ้นนี่ไม่ใช่อะไรกูอะกูตัวกูเองนะไอสัตว์ดีนะกูใจเย็นไอสัตว์ยงตบแม่งจริงนะไอสัตว์ไอเฮียจะระงับสัญญาก็ระงับไปไอสัตว์ห้องตายขนาดนี้ยังไงโควิดสิบเก้าผู้มือก็งานน้อยอยู่แล้วกูสายวินไอสัตว์ย็ดแม่สายฟูยังเฮียเลยไอเฮียบริษัทไม่เห็นช่วยสตีนเฮียอะไรเลยยัดแม่แล้วมึงมาแบบว่าเอ้ย ศูนย์ช่วยเหลือพ่อไนเฮีย้ยเขาเดือดร้อนตอนนั้นไอ้เฮีย้ยมึงช่วยเหลือก็ตอนนั้นได้ไหมแล้วกูถามหน่อยเด้มึงจะปิดทําเฮี้ยอะไรศาสตว์สองทุ่มฮะไอสตว์ต้องรอให้มีคนตายรอมีอุบัติเหตุจริงๆก่อนนะมึงถึงค่อยเปิดอ่ะไอเฮีย้ยเอาใจเขามาใจใส่ใจเราบ้างไอเฮีย้ยแล้ว้ลูกค้ามันมีประวัติอย่างเงี้ยลูกค้ามีประวัติอย่างเงี้ยพวกกูร้องเรียนยังไงได้ไวะกูถามหน่อยเดฟศูนย์ช่วยเหลืออะไอ้ไอสสตว์เติมเครดิตพ่อ,พอตายยังชั่วโมงเลย ระผมมันคุยอะไรไอ้เหี้ยนี่ประเทศไทยนะไอ้เหี้ยมันค่อนข้างที่จะเจิญแล้วมึงคิดว่ากูอยู่อูกันหน้าไอ้สัตว์แม่แย่เกินไปเฮี้ยได้หน้าขี้ไอ้ไอ้ไอ้ลูกค้าตัวเขี้นะไอ้สัตว์กูจะบอกมึงให้นะเดี๋ยวกูจะมาตานมึงไอ้สัตว์ไอ้สัตว์มึงถ้าใครเห็นชื่อมึงเมื่อไหร่นะยยดหน้ากดยกเลิกแม่งเลยไอ้สัตว์ให้แม่งเดินออกมาให้เป็นโควิดตายไปเลยหน้าขีสัตว์เจ้าเป่งเสียบ หีบหน้าแม่งนะบอกใจเย็นใจเย็นพ้องอ่ะใจเย็นพ้องอ่ะมึงกูสนิทกันไหนสัตว์เคยไปดูหนังด้วยกันไห,หนยศแม่ฮะเคยเล่นเอวีข้างๆ,างๆางกันเหรอไอสัตว์กู่ได้เพื่อนมึงไ้เหียลูกค,ค,ค้ากูพระเจ้าใช่ถูกแต่ไม่ใช่เสมอไปนะหีเข้าใจอ่ er. ะเข้าใจอะลูกค,ค้าคือพระเจ้าแด่ข้าวทำไมนะไอ่ะเหียโทษทีที่ของขึ้นไม่หน่อยแต่แบบ ไอ้ที่นี่เจอผมไม่เฮียแล้วเจอคนอื่นที่แบบว่าเขาไม่ได้แบบเขาไม่ได้แบบมาพูดอย่างผมเงี้ยแม่งทำไงตาสีตาสายยินในนาเงี้ยน้องน้องดําพี่แดงเงี้ยมึงทำยังไงวะยัดน้าต้องเลยเคนรอเคนอ,อย่างเงี้ยใช้เรื่องกาไห้สัตว์ต้องเสียเวลาไปตึกตึกธนธนภูมิเหรอห้องตายเกิดมันอยู่พุทธมณฑลสายสี่มึงทำไงวะเงี้ยขับแางเงี้ยเออมีค่าน้ำมันให้กูเว่า เวขอบคุณที่กดบห้ามาดูแล้วกันนะครับ